แล้ว พร้อมแล้วแต่เหงื่อเหงื่อ พร้อมกันหรือยังครับ
เรื่องชุดใช่ไหมคะ ก็อย่างอย่างที่หนูแถลงไปแหละค่ะว่าแบบหนูไม่ได้ตั้งใจให้ภาพมันออกมาแบบนั้นจริง ๆ ค่ะโดยความหนูกับแบบลุคหนูไม่ใช่สาย dark ที่จะโชว์ตรงนั้นอยู่แล้ว แบบว่าแวมแวมอย่างน้อยแบบบนนี้ก็ยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันก็หนักจริง ๆ ค่ะ อันนี้ยอมรับค่ะแล้วก็
แต่จริงๆมันเป็นด้วยมุมด้วยชุดด้วยอะไรแบบนี้ประมาณนี้ป่ะ
แล้วก็ไม่ได้ fitting ด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคือเลือกกันว่าเออรายการนี้แบบเด็กน่าจะดูเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบพยายามเลือกไม่ให้มีเปิดตรงไหนเลยอย่าง
แขนยาวขายาวอยู่นะ
ใช่ค่ะ <laughs> คือทุกส่วนปิดหมดเลย
แขนยาวขายาว
แต่จริงๆพอตอนเรื่องเรา
ดูในรูปข้างบนเป็นผ้าทิ้งตัว แล้วข้างล่างก็คือไม่ได้รัดอะไรขนาดนั้น
อ่า
แล้วหนูก็เลยแบบลืมคิดไปว่าสรีระคนมันไม่เหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
เออ เออ
แล้วพี่นางแบบเขาอาจจะแบบ
ใช่เพราะ
อ่า จริง ๆ จริง ๆ หนูลงภาพนั้นแบบท้ายๆเลยอะค่ะ แต่แต่มันเป็นประเด็นเพราะว่าอาจารย์พ่อแกเอามาปึ้งลงเลยภาพเดียวเลย
อาจารย์เอาไปลง
<laughs> แล้วก็แฮชแท็กว่ายูกิเบาได้เบาอะไรกันหนูก็เลย
เออ
เออจุดประเด็นใช่ไหม
อ่าละ ใช่ค่ะ คือ ตอนตอนเย็นคือ อ่า เตรียมแล้วเตรียมตัวเลย
เออเตรียม
มาจริงๆค่ะ
แต่ตอนแรกเราเห็นรูปเราก็เอ๊ะก็ไม่อะไรก่อนใช่ไหม
อะไรอยู่ค่ะหนูก็อยากอายอยู่ <laughs> คือทีแรกอะหนูใส่แล้วแบบพี่เขาก็ไปไป
เออ
blocking เวทีหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบรีบๆไปแล้วก็ยังไม่ส่องดูกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูก็เลยแบบพยายามเอามือมาปิดไว้บ้างแล้วก็มันจะมีตรงชายตรงแขนหนูก็เอามาปิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะตอนนั้นมันก็เปลี่ยนไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันเลย ก็น่าจะต้องลองก่อนค่ะ แล้วก็ต้องต้องดูดีๆว่าเออมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเหมาะสมไหมต่อกับงานนี้อะไรจริงๆหนูไม่เคยมีปัญหาเรื่องชุดเลยค่ะ อันนี้ครั้งแรกเลยใช่
เลิก
ไม่มีค่ะ ส่วนมากเป็นเป็นหนูแล้วก็คุณแม่เลือกช่วยกันค่ะ
เออ
แต่ว่ายิ่งดราม่าก็ยิ่งทำให้เราแบบมีงานเข้ามามีโปรเจ
มีเออเขาเรียกว่ามี
อ๋อ
กต์ใหม่อีก
มี
อ๋อเขาก็บอกว่าเออตอนนั้นเขาอยู่ ตอนนั้นเขาอยู่ญี่ปุ่นค่ะเขาไปเที่ยวประมาณ
อ่า
เขาตัดตรงมาเลย
ใส่ตรงมาก็กำลังดูข่าวเธออยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออเออต้องถามเขาเองนะ
อ๋อ
เออถามเขา
หนูหนูอ่าหนู
เหรอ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 
ถามเขาถามเขาถามเขา
หนูหนูหนูตอบมันน่าจะไม่คืนวะ
เออเออ อยากรู้อยากรู้เอออยากรู้คำตอบไหนดูสิ
เออ เอาแล้ว
เออ
แล้วตอนสายตรงหายูกิจากญี่ปุ่นหน่อยได้ไหมคะตอนสายตรงเรื่องเรื่องดราม่า
สายตรงหน่อยสิว่าห่วงน้องเป็นยังไงบ้าง นี่
อ๋อ
นี่เขาบอกนี่นี่ใช่ไหมคนต้นเรื่อง
อ่าพ่อเอาภาพมาปึ้งเลย
คนต้นเรื่องคนต้นเรื่องก็พ่อไปโพสใช่
ใช่ครับ
เอามาปึ้งเลยคือ
ไหมพ่อเอาพ่อไปโพสเนี่ย
ตอนแรกไม่บอกผมด้วยนะ บอกว่ามางานมางานไม่รู้ว่าจะมาเจอน้องเอามาก็เลยได้ขึ้นเวที
อ่ะ อ่า
ขึ้นไปแจมขึ้นไปก็ก็
พี่พี่
จะพูดว่าอะไรนะ
ตรงตรงตรง มันตรงตอนแรกตอนแรกว่าเป็นแอปหรือว่าอะไรแต่
เออ
อ่า
ไม่ไม่ไม่น่า <laughs> ยอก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 
เราไม่ตอบเข้าไปว่าเป็น เอ ไอ
เป็น เอ ไอครับเป็น
โอ๊ยไม่น่าทันแล้วอ่ะ
เอไอ เป็น เอ ไอ ป่ะ
ตัวจริงค่ะ ตัวจริงเลย แล้วแล้วหนูก็คือกำลังความรู้สึกหนูกำลังอายอยู่แล้วหนูไม่เปิดดูตัวเองเลยหนูแบบ
ทีนี้แบบ เออ พอน้อง
ก็มีแต่แบบทำให้เขายิ้มซะมากกว่าครับ แบบว่าแบบทำให้แบบ คิดในเรื่องอื่นมากกว่าแบบไม่ต้องมาสนใจอะไรมากเพราะมันมันออกมาแล้วยังไงมันก็กลับไปแก้ไม่ได้ก็แค่อยู่กับ
อ่า เออ
ครับผมก็ให้ผ่าน
ได้บอกน้องไหมคะว่าอย่าไปอ่านโซเชียลเลย
เออเสพเยอะอย่าเสพเยอะ
ครับใช่ใช่ใช่อย่าเสพเยอะอย่าเสพเยอะพยายามตลกตลกเข้าไป
ค่ะ
แต่ว่าโยกิก็ได้อ่านอะไรเงี้ยครับบางที
ไม่อ่านเลยค่ะคือ
ปล่อยผ่าน
เอาดีๆอ่าน
คือเหมือน จริงไม่อ่านเลย
อ่า
ไม่อ่านไม่อ่าน
อ้าวอ่านหรือไม่อ่าน
อ่าน
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านค่ะ
เราได้เห็นบ้างไหมว่าคอมเมนต์มันเป็นมาไหน
อ๋อแต่ก็เห็นเลยค่ะเหมือนเหมือนผ่านๆแต่หนูก็ไม่ได้ไปอ่าน
หรือบางทีแฟนๆแท็กมาอะไรอย่างเงี้ยมันมันเห็นใช่ไหม
อ่าเห็นค่ะอันนั้นเห็นใช่ค่ะ
เอออ่ะพอมาถึงอย่างนี้ละ
ได้แค่ดูแหละได้แค่ดูแหละดี
พอ เออ เออ
หยอกหยอกนะครับ
เอา
หนู
พี่หยอก
พูด
บอกแล้วรอบนี้หนูไม่ได้หนู
นะอย่าดราม่าพี่หยอกหยอกนะ
พอมาอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้พูดเองหนูบอกแล้ว
เราห่วงไหมเอาพูดเลยอะเราห่วงไหม
เอาห่วงไหมห่วงไหมห่วงน้องเขาไหม
พอโซเชียลเขามาแซวอย่างเงี้ย
ก็ก็ห่วงห่วงอยู่แล้วครับก็ทำไมจะไม่ห่วง
ไม่ ไม่เอา
ห่วงห่วง
ห่วงก็ห่วงเอาเอาอันแรกก่อนห่วงไหม
ไปคาบเกี่ยวคาบ
เออ
ครับเกี่ยวเอาคำแรกก่อน
เกี่ยว ห่วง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 เลยห่วงห่วงแต่ก็ครับนั่นแหละ
เออ ห่วงด้วย
ห่วงด้วยห่วงด้วยห่วงด้วยกลัวกลัวสภาพใจเขาเลยแบบใช่เลยโทรหา
เออ ต้องบอกว่าหลังๆเนี้ยยูกิจะเจอดราม่าโซเชียลอะเยอะ
ก็
ค่ะ
คนนี้เขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง สำหรับถามยูกิ
อืม
เขามา support เรายังไงบ้างในเวลาเราเจอดราม่าเนี่ย
อืม ก็เหมือนเหมือนเรื่องนี้เขาก็จะพูดให้หนูขำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ดีค่ะก็
อืม เออ
ดีกว่าอยู่คนเดียวค่ะ
เอา
พอพอมาถึง
ไม่ก็หมายถึงว่าก็
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับเออโอเค
พอมาถึงจุดนี้แล้วหลายคนมันสงสัยก็ยังยังสงสัยอยู่ตอนนี้ให้สถานะได้หรือยัง
เมื่อกี้เมื่อกี้นายห้างก็ถามบนเวทียังไม่ได้ตอบ
เขาให้ตอบเองเมื่อกี้พี่ถาม
เขาบอกว่าว่าเป็นอะไร
หนูตอบไปนานแล้วนะแม่สองเดือนที่แล้วไง
แล้ว ไม่พอพอ
อ๋อ
ตอบแล้ว
เรากลับมาอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ชัดเจนไงอยากฟังจากปาก
เออ
ให้สถานะตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
คนรู้ใจหรือแฟนไปแล้วไหม
อ่ะให้ผู้ชายตอบดีกว่า
แล้วก็ แฟนแฟนครับแฟนแฟนแฟน
อ่า
คือชัดเจนเลยว่าแฟนเลย
จบ
ครับครับ
จบ
จบ
ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
หนูชอบคนชมอ่ะ
เอออ่ะอ่ะ
มันมันเออขอโทษนะผมเขินครับมันแปลกใหม่สำหรับผมมากเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเข้าใจอยู่เข้าใจเออพอพอพอมันเอาจริงนะ
อ่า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 
ครับ
พี่พีพอคนมาจับจ้อง อย่างเงี้ย
ค่ะ คือเขาก็จะพูดตลอดเลยว่าแบบ
เออความรู้สึกเราแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางบางทียังมีคนมาแซวยังมีคนมาถามอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขิน
เขินพี่ก็เขินอยู่ว่า
เออ
หนูก็ไม่ชินเหมือนกัน
เออ
ใช่ก็ครับก็น่ารักดี
พอมาเป็น
ใช่หนูก็ไม่อ่านมันมันอ่านเหรอมันแบบมันคิดไปหลายกว่า
เออ
speak ไทย speak ไทย speak ไทย
เก่าใช่ไหม อ่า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 โอเคค่ะ
อ่ะ speak ไทย speak ไทย
speak ไทย
หนูกลัวหนูเว่าไทยตกลาวค่ะเพราะเป็น
แปลว่าก็อุ่นใจทุกครั้งที่มีเขาอยู่
อันนี้สัมภาษณ์อะไรฮะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สวมแหวนอะไรใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ก็ ก็พ่อเธอบอกว่าให้ถามเธอ
อ๋อครับ อ๋อ
อ่
เองเมื่อกี
ครับผมครับครับ
า
้
เออ
ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นผม
เอ
อ่
หยอกเล่นนะ
อ
า
อุ้ย
ครับผม
โอ้ย
<laughs>
ทีนี้แม่รู้หรือยัง
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
อายุกี่ผงสาวมาก
โอ้ยไม่เลยค่ะ อันนี้คือไม่เลยแกแกพูดแบบแซวๆเล่นในไลฟ์เฉยแต่จริงๆแล้วแกแบบ
เออ อ่า
ถือว่าปล่อย <laughs> ก็เข้าใจค่ะแม่แม่เข้าใจค่ะ
เออ ก็เขาเขาไว้ใจไงว่าพีพีดูแลได้
เข้าทางผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ ก็คือเข้าทางแม่ตั้งแต่ทีแรกเลย
เอ อเรานี่นะ
อยู่เป็นครับอยู่เป็นอยู่เป็น
อยู่เป็น
อย่างนี้จะมีผลงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นอาจารย์พ่อบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพลงคู่ให้อะ
เฮ้ย
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับฝาก
พร้อมไหมพี่
ทำแล้วใช่
ติดตามด้วย
พีพร้อมไหมพี่พีพร้อมไหม
ไหมคะ
ขอซ้อมก่อนครับขอซ้อมก่อน
อาจอาจอาจจะยังไม่ทำแต่ว่าแต่แต่ว่า
มีแผน
มีแฟน
พูดรัดไปเลยแล้วกันค่ะพ่อ
อ่
เออ
<laughs> นะคะบอส
า เออ
ค่ะ
เป็นแนวไหนด
อยากได้เพลงแนวไหนดีกว่าเพลงแนีวไหนดีกว่า
เอ่อที่ที่เป็นไกด์ตอนนี้ที่หนูฟังมันจะเป็นแนวเหมือนลูกทุ่งแล้วก็ให้เขาแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น
อ่
อ๋อแล้วก็
แบบ ผสม
า
แล้วก็ต้องแดนด้วยไหมต้องแดน
กัน อืมอันนี้อาจจะยังค่ะแม่
มีการ อาจจะแดนคู่ไหมอะไรอย่างแดนคู่เต้นคู่อะไรอย่าง
อาจจะอาจจะได้แค่ featuring featuring
อ่
เงี้ย
เบาๆใช่
าใช่
เออ
ไหม
ใช่ค่ะ
เบาๆเบาๆครับเบาๆ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ ไม่รู้จะจะพูดอีกกี่ครั้งคือหนูรู้รู้สึกว่าหนูโชคดีที่สุดในชีวิตหนูแล้วที่แบบว่า ไม่ว่าจะทำอะไรแม่แม่พี่พี่ๆแฟนคลับ แล้วก็แฟนๆคอยให้กำลังใจแล้วก็ support ทุก ๆ เรื่องเลยค่ะ แม้กระทั่งแม้กระทั่งเรื่องเรื่องนี้เองหนูก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ก็ครับผมก็ครับผมก็
เอาพีพีลูก
ขอบคุณมากๆนะครับที่ support ผมแล้วก็น้องนะครับ ไม่ว่าจะ เรื่องเรื่องอะไรนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของน้องหรือว่าผลงานของผมนะครับ ก็ขอบคุณที่รักรักในความเป็นเรากันและกันประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆ
ค่ะ